ตอนที่ 175 ไปแลกเงินกัน คิดไม่ถึงเลยว่านายก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเหวินจิ้งยืนพิงข้างรถและชำเลืองมองเขาก่อนจะพูดหยอกล้อออกมา มู่ซวนไม่รู้สึกอับอายแม้แต่น้อยที่ถูกคนอื่นจับได้และมองเธออย่างใจเย็นก่อนหน้านี้ฉันต้องทนดูศิษย์น้องของฉันถูกคนอื่นรังแกและยังเกือบถูกคนทำร้ายหมายเอาชีวิตเมื่อเผชิญหน้ากับคนพวกนั้นจะให้ฉันแสร้งทำเป็นให้อภัยพวกเขาอย่างนั้นหรือ เขาหัวเราะอย่างเย้ยหยันมีเพียงพ่อพระเท่านั้นถึงจะทำเรื่องแบบนั้นได้ฉันยังไม่บรรลุถึงขั้นนั้นจึงทำมันไม่ได้ หากไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของโจโจเธออาจจะได้รับบาดเจ็บและวิญญาณชั่วร้ายอายุพันปีตนนั้นก็คงจะหลบหนีไปได้อย่างแน่นอน ใครจะทำอะไรเขาก็ได้แต่อย่ามาแตะต้องศิษย์น้องของเขาเด็ดขาด เขามองเหวินจิ้งด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยราวกับว่าไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้น เหวินจิ้งมองเขาและยิ้มเล็กน้อยฉันเห็นด้วย หลังจากพูดจบเธอก็เหลือบมองไปยังหนูน้อยที่อยู่บนรถ เด็กน้อยที่ตัวเล็กขนาดนี้หากใครรังแกเธอเหวินจิ้งเองก็คงจะไม่ปล่อยผ่านอย่างแน่นอน มู่ซวนเองเมื่อมองไปทางโจโจแววตาของเขาก็อ่อนโยนลงทันที โจโวกำลังนั่งนับนิ้วมือบนรถและพูดถึงของที่ได้รับวันนี้กับถังชิงอยู่เมื่อรับรู้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่เธอหนูน้อยก็หันกลับไปมองจากนั้นก็กระพริบตาและยิ้มจนตาหยีเธอกดกระจกรถลงแล้วยื่นมืออ้วนๆออกมาพี่สาวคนเก่งศิษย์พี่ใหญ่รีบขึ้นรถสิคะเราจะได้กลับบ้านกันหนูบอกให้พี่ต้าฟู่เตรียมถุงผ้าใบใหญ่เอาไว้ด้วยพรุ่งนี้เราจะไปที่อารามไปหยุนและขนสมบัติของพวกเขากลับมาให้หมดเกลี้ยงไปเลยค่ะ เธอได้ยินมาว่าตำแหน่งของตาแก่หน้าโง่ค่อนข้างสูงเลย ดังนั้นคงไม่มากไปหากจะขอแลกกับสมบัติบางอย่าง พอนึกถึงสิ่งนี้หนูน้อยก็ยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเห็นหนูน้อยมีความสุขมู่ซวนก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนและยกมือขึ้นบีบแก้มที่อ้วนฟูของเธอมาแล้ว เหวินจิ้งชำเลืองมองด้วยหางตาเมื่อเห็นรอยยิ้มบนหน้าของเขาเธอก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย พวกผู้ชายนี่ช่างโลเลเสียจริง ฮ่าฮ่า แต่ว่าเธอก็ชอบเช่นกัน จากนั้นมู่ซวนก็หันหลังกลับและเปิดประตูรถออกก่อนจะขึ้นไปนั่งเขาคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนจะขับรถกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลฉิน เมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์ด้วยเกรงว่าจะทำให้ครอบครัวฉินแตกตื่นมู่ซวนจึงได้มองไปที่สองคนที่อยู่ท้ายรถอย่างลำบากใจ หากปล่อยไว้ที่นี่ก็กลัวว่าพวกเขาจะหนีไป สังเกตจากท่าทางของเขาเหวินจิ้งจึงกล่าวว่าพาพวกเขาไปที่บ้านลูกพี่ฉันก่อนไหมล่ะ มู่สวนมองเธอและพยักหน้าก่อนจะกระชากสองคนนั้นลงมาจากรถแล้วเดินตามเธอไปด้วย โจโจเองก็เดินตามหลังไปติดๆและเธอยังช่วยประคองศีรษะของเฉินจือหยวนเอาไว้ซึ่งเขาเป็นเหมือนสมบัติชิ้นใหญ่ของเธอ ดังนั้นศีรษะของเขาต้องห้ามมีรอยเด็ดขาด เพราะระหว่างคนเป็นๆกับคนตายมันคนละราคากัน เมื่อพวกเขาตามเหวินจิ้งมาถึงคฤหาสน์ของเย่หลิงเฟิงพวกเขาถึงได้รู้ว่ามีห้องลับอยู่ด้วยดูจากคุณภาพของวัสดุนั้นสูงกว่าคุกเสียอีกเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบหนีออกจากที่นี่ มู่ซวนอดไม่ได้ที่จะมองเหวินจิ้งดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยและเริ่มสงสัยว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ ระหว่างที่คิดอยู่นั้นเขาก็เดินเข้าไปจูงมือโจโจและดึงเธอเข้ามาหาเขาโดยค่อยๆพาเธอเว้นระยะออกห่างจากเหวินจิ้ง พวกเขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นคงไม่มีห้องแบบนี้อยู่ภายในบ้านแน่ ฮ่าฮ่า โจโจยังเด็กยังไม่เข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเธอจึงคิดว่าที่นี่น่าทึ่งมากและเริ่มสังเกตรอบๆอย่างสนใจ ให้พวกเขาอยู่ที่นี่เถอะเมื่อผ่านประตูที่ต้องใช้รหัสรักษาความปลอดภัยมาหลายชั้น จากนั้นเหวินจิ้งก็ชี้ไปยังห้องที่อยู่ด้านในสุด มันมืดมากและยังดูอึดอัดอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าที่ตรงนั้นทำขึ้นมาเพื่อใช้กับนักโทษโดยเฉพาะ มู่ซวนพยักหน้าจากนั้นก็ขังทั้งสองคนไว้ที่นี่และไม่ได้ถามถึงสิ่งที่เขาเห็นในที่นี้แต่อย่างใด โจโจมองเฉินจือหยวนพร้อมขึ้นพูดว่าต้องรักษาอาการของตาแก่หน้าโง่ให้หายก่อนไหมไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเขาตายขึ้นมาจะไม่คุ้มค่าเอานะ เสียงของหนูน้อยดังก้องไปทั่วทั้งห้องและทุกคนก็ได้ยินมันอย่างชัดเจน เฉินจือหยวนค่อยๆตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงพอได้ยินคำนี้เข้าเขาก็สลบไปอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะสลบไปนั้นเขายังคิดว่าอารามซานชิงสั่งสอนคนแบบนี้ออกมาได้อย่างไรแต่ละคนช่างโหดร้ายเกินมนุษย์เสียอีก มู่ซวนเหลือบมองเขาแล้วส่ายศีรษะไม่จำเป็นต้องรักษาเขาให้หายขาดหรอกแค่รักษากึ่งดีกึ่งร้ายก็พอให้เขามีลมหายใจที่รวยรินพอไปถึงอารามไปหยุนได้เท่านั้นหากถึงเวลานั้นพวกของเขาต้องการช่วยเขาจริงๆก็ให้แสดงความจริงใจออกมา ส่วนเรื่องความจริงใจนั้นมันชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้ว โจโจรับรู้ถึงความหมายจึงยกนิ้วโป้งให้เขาศิษย์พี่ใหญ่ฉลาดมาก ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว หนูน้อยคาดไม่ถึงว่าทำแบบนี้ก็ได้ด้วยดูเหมือนว่าเธอยังต้องเรียนรู้อีกมาก เธอหยิบยาเม็ดราคาถูกออกมาจากกระเป๋าแล้วยัดใส่ปากเฉินจือหยวนก่อนจะพูดว่าอันนี้ถือว่าฉันให้นายฟรีนะตาแก่หน้าโง่นายต้องเข้มแข็งเอาไว้หวังว่านายคงจะมีความสำคัญและช่วยแลกสมบัติให้กับเราได้เยอะๆนะไม่อย่างนั้นปู่ของนายอย่างฉันคงจะขาดทุนแย่ ถังชิงมองไปที่ศิษย์หลานทั้งสองคนนั้นแล้วก็อดที่จะส่ายศีรษะไม่ได้มีแต่นิสัยแบบศิษย์น้องที่พึ่งพาไม่ได้ของเขาเท่านั้นที่จะเลี้ยงหนูน้อยที่ทั้งดีและร้ายแบบนี้ออกมาได้ จะบอกว่าเธอเป็นดีแต่ก็ยังมีความร้ายกาจปนอยู่และหากจะบอกว่าเธอร้ายแต่หนูน้อยก็ไม่ได้รังแกใครก่อนที่ผ่านมาเธอล้วนแต่ถูกคนอื่นรังแกก่อนทั้งนั้นแน่นอนเธอจะสู้ก็ต่อเมื่อเธอถูกรังแกเท่านั้นและเธอก็เป็นหนูน้อยที่มีจิตใจดีมากด้วย ต้องโทษเฉินจือหยวนที่พวกเขาร้ายเกินไปพวกเขารังแกผู้คนซ้ำและซ้ำเล่าหากจะโดยสู้กลับบ้างคงไม่ถือว่าทำเกินกว่าเหตุ เอาล่ะไปกันเถอะพรุ่งนี้เราค่อยกลับขึ้นไปบนภูเขากันและเรายังต้องเตรียมของบางอย่างอยู่ โจโจพยักหน้าซ้ำๆหนูยังต้องเอาของขวัญไปให้อาจารย์อาจารย์ลุงและอาจารย์เจ้าอาวาสและหนูต้องเอาให้ หนูน้อยนับนิ้วตัวเองและพูดขึ้นมาทีละคนและเลือกของขวัญตามที่แต่ละคนชอบเธอจะมอบมันให้กับทุกคนไม่เว้นแม้แต่นักพรตใบ้ที่รับผิดชอบเรื่องความสะอาดของอาราม มู่ซวนมองหนูน้อยอย่างอ่อนโยนศิษย์น้องของเขานิสัยดีขนาดนี้เขาจะต้องปกป้องและดูแลเธออย่างดี โจโจเดินออกมาและกำลังจะกลับบ้านจู่ๆก็พบเฉินต้าที่นั่งเศร้าอยู่บนโซฟาใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนัก โจโจเดินเข้าไปหาเขาอย่างสงสัยและก็มองเขาจากด้านข้างจนผมจุกบนศีรษะของเธอแทบจะแตะพื้นพร้อมกับเอ่ยว่าน้องชายตัวเหม็นใครรังแกนายหรือ เฉินต้าที่กำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่จู่ๆเมื่อเขาเห็นใบหน้าเล็กๆโผล่เข้ามาทั้งยังเป็นใบหน้าที่กลับหัวแม่หนูน้อยจะหน้าตาน่ารักมากแต่ก็ทำเอาเขาตกใจไม่น้อยเลย เขาเอนหลังและเห็นว่าเป็นโจโจจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วเช็ดหน้าตัวเองพี่โจเป็นพี่เองหรือ ใช่ฉันเองโจโจยืดตัวตรงตอบกลับอย่างนุ่มนวลพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเขาและเอ่ยถามอีกรอบนายเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรเฉินต้าส่ายศีรษะแต่ยังรู้สึกหดหู่เล็กน้อย เหวินจิ้งเดินเข้ามาและถามว่าเป็นห่วงลูกพี่หรือ เฉินต้าพยักหน้าด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมและมองไปยังทิศทางของห้องซ้อมที่อยู่ชั้นบนด้วยความกังวลใจอยู่ตลอดเวลา ลูกพี่เข้าไปข้างในตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่ออกมาเลย ขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้นยังคงมีเสียงหมัดกระทบกับกระสอบทรายลอยออกมาไม่หยุด การฝึกฝนอย่างพอประมาณนั้นดีต่อสุขภาพแต่แบบเขาเรียกว่าการทรมานตัวเอง เฉินต้ารู้ว่าเขาเสียใจแต่เขาไม่ต้องการให้ลูกพี่ของเขาทำร้ายตัวเองแบบนี้ เมื่อได้ยินที่พวกเขาคุยกันโจโจก็กระพริบตาคุณลุงปากไม่ดีเป็นอะไรหรือคะ เฉินต้าถอนหายใจแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เหวินจิ้งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้หนูน้อยฟัง เมื่อรู้ว่าศพของอัญญาหายไปโจโจก็ขมวดคิ้วแน่นทันที เหวินจิ้งมองหนูน้อยแล้วถามว่าโจโจเธอมีวิธีทำนายจุดที่ศพของพี่สะใภ้ของฉันอยู่บ้างไหม โจโจเอามือเล็กๆแตะที่คางของตัวเองแต่ไม่ได้ให้คำตอบในทันทีเธอหันศีรษะไปรอบๆอยู่ครู่หนึ่งและสุดท้ายหนูน้อยก็พยักหน้า มี